กิจกรรมครูผู้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 ประเภท ครูผู้ส่งเสริมด้านการจัดการเรียนการสอน นางสาวเยาวภาคุมดี ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูอุ้มเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล 3 ของเราค่ะ วันนี้คุณครูอุ้มมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ง่ายและมีประโยชน์มากมาย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้น คุณครูอุ้มมีคำถามมาฝากเด็กๆหนึ่งคำถามค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อขึ้นที่สูงๆ เช่น เมื่อขึ้นภูเขาสูงๆ เวลาเครื่องบินขึ้นและลง หรือเมื่ออยู่ในลิฟต์ที่เคลื่อนไปยังชั้นสูงๆ เรามักจะเกิดอาการหูอื้อ สาเหตุนั้นมาจากแรงดันอากาศที่แตกต่างกันนั่นเอง แล้วแรงดันอากาศคืออะไร และเกิดได้อย่างไร ซึ่งพิสูจน์ได้จากการทดลองต่อไปนี้ค่ะ
ก็คือ กักน้ำไว้ได้ค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ มีแก้วค่ะ น้ำเปล่า กระดาษแข็ง ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆเทน้ำเปล่าใส่แก้วค่ะ เทเลย เทจนน้ำถึงขอบแก้วเลยนะคะ นี่ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 2 ใช้กระดาษปิดไปที่ปากแก้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการกดดันนิดหน่อย ดันเข้าไป ตอนนี้เด็กๆสามารถใส่คาถาเข้าไปได้นะคะ โอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียง โอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียง ขั้นที่ 3 ค่ะ เราจะคว่ำแก้วลงไป คว่ำแก้วลงไป เสร็จแล้วเด็กๆคิดว่าถ้าคุณครูปล่อยมือ ออกจากแก้ว เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เรามาดูกันสิว่าถ้าคุณครูปล่อยมือออกจากแก้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ พร้อมกันหรือยัง เป็นไปได้ยังไง ทำไม น้ำถึงไม่ไหลออกมาจากแก้วคะ
สิ่งที่คุณครูทำเมื่อกี้นะคะไม่ใช่มายากล แต่รอบตัวของเรามีอากาศ และในแก้วน้ำก็มีอากาศเหมือนกัน แต่อากาศข้างนอกสามารถเอาชนะแรงดันอากาศภายในแก้วได้ น้ำจึงถูกกักไว้อยู่ในแก้วนั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเด็กๆทำเองที่บ้านให้เด็กๆระมัดระวังในการใช้แก้วนะคะ เพราะว่าถ้าแก้วแตกขึ้นมาอาจเกิดอันตรายได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย